หลวงปู่ทอง เป็นชาวบ้านครอบครัวเล็กๆ ริมน้ำโขงในจังหวัดหนองคาย บิดาเป็นชาวประมง มารดาทำนา ตั้งแต่ยังเยาว์ท่านมีจิตใจอ่อนโยน รักการสงบเมื่ออายุได้ 13 ปี ได้ขอบวชเป็นสามเณร ณ วัดบ้านเกิด ท่านขยันเรียนพระธรรมวินัย ฝึกฝนสมาธิและสวดมนต์ไม่ขาด พออายุครบบวช ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ และมีโอกาสออกเดินธุดงค์กับพระสายกรรมฐานหลายรูป ท่านได้เรียนรู้กรรมฐานแบบเข้มข้น ฝึกจิตเจริญวิปัสสนา และเน้นการปลีกวิเวกอยู่กับธรรมชาติ เพื่อฝึกใจให้บริสุทธิ์ ดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เป็นผืนป่าที่ทอดตัวยาวบนแนวภูเขาภูพาน ตะวันออกครอบคลุมทั้งหุบเขา ถ้ำลึกลำห้วยสายเล็ก และลานหินทรายโบราณที่แปลกตา โดยเฉพาะจุดหนึ่งที่ชาวบ้านขนานนามว่า ตาเขา ซึ่งเป็นหลุมกลมลึกบนลานหินขนาดใหญ่ กระจัดกระจายเป็นแนวคล้ายดวงตาหลายคู่ จ้องมองฟากฟ้าอย่างลึกลับ ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่า เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือมีที่มาใดที่เหนือธรรมดา ตำนานท้องถิ่นของชาวผู้ไทย และไทโซ่ในพื้นที่เล่าว่า ดงหลวงไม่ใช่แค่ผืนป่าทั่วไป แต่เป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ที่มีดวงวิญญาณบรรพชนและผีเจ้าป่าอาศัยอยู่ เป็นเขตหวงห้ามสำหรับผู้ที่จิตไม่บริสุทธิ์ เคยมีพระธุดงค์บางรูปบรรลุธรรมขั้นสูง จากการปฏิบัติในดงหลวง แต่ก็มีบางรายหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย บางก็ว่าเพราะประมาท บางก็เชื่อว่าเจ้าที่ไม่ยอมรับ แม้จะมีเรื่องราวลี้ลับ และความหวาดเกรงอยู่รายรอบ แต่หลวงปู่ทองมิได้หวั่นไหว ตรงกันข้ามท่านกลับรู้สึกว่า ดงหลวงคือสถานที่แห่งบททดสอบ ที่เหมาะแก่การฝึกจิตให้แน่วแน่ ปลดเปลื้องขันธ์ห้า และเข้าสู่มรรคผลอันล้ำลึก ในห้องสมาธิเมื่อยังอยู่ที่หนองคาย ท่านได้นิมิตถึงเส้นทางในป่าลึก มีเสียงสวดมนต์ลอยมากลางสายหมอก เสียงกลองเพลที่ไม่มีผู้ตีกระทบโสตทว่ากระตุกหัวใจท่านจึงเชื่อมั่นว่า ดงหลวงมิใช่เพียงสถานที่ธรรมดา หากแต่เป็นสนามแห่งธรรม ที่ผีและคนอยู่ร่วมกันได้ โดยมีสัจจะและเมตตาเป็นเส้นแบ่ง แม้ป่าจะมืดแม้ภูตผีจะมาก แต่ใจหากตั้งมั่น ย่อมไม่มีสิ่งใดทำลายได้หลวงปู่ทองกล่าว ด้วยความตั้งใจนั้น ท่านจึงเก็บข้าวของเล็กน้อย มีเพียงกลดบาตรย่ามและหนังสือพระธรรม แล้วก้าวออกจากหนองคาย มุ่งหน้าสู่ดินแดนแห่งตำนาน เพื่อเดินทางเข้าสู่ดงหลวง ด้วยสองเท้าและศรัทธาอันแน่วแน่ หลวงปู่ทองออกเดินทางแต่เช้าตรู่ ในวันหนึ่งของต้นเดือนหก ขณะแสงตะวันเพิ่งพ้นขอบฟ้าเหนือแม่น้ำโขง ท่านแต่งกายเรียบง่ายในจีวรเก่า ใช้เพียงบาตรสำหรับบิณฑบาต กลดสำหรับกันแดดกันฝน และหนังสือธรรมะเล่มบาง ซึ่งบรรจุพระสูตรที่ท่านศึกษาท่องจำจนขึ้นใจ ไม่มีสิ่งของฟุ่มเฟือย ไม่มีสัมภาระใดที่เป็นภาระของใจ มีเพียงสติและศรัทธา เป็นเพื่อนร่วมทาง เส้นทางธุดงค์ของท่าน ลัดเลาะเลียบแม่น้ำโขง ไปตามทุ่งนาแนวยาวของชาวบ้าน ข้ามลำห้วยเล็กใหญ่ ที่ไหลผ่านหมู่บ้านชนบท ท่ามกลางเสียงนกกระเต็น เสียงกบเขียด และสายลมเย็นยามเช้า ที่พัดหญ้าระบัดสั่นไหวตามจังหวะธรรมชาติ กลางวันท่านเดินด้วยจิตแน่วแน่ มองตรงเบื้องหน้าไม่เหลียวซ้ายขวา ถือจิตวิเวกเป็นเข็มทิศ ไม่แม้จะกล่าววาจาเกินจำเป็น หากพบชาวบ้านก็มักยิ้มอ่อนๆ และรับบาตรด้วยใจเปี่ยมเมตตา ยามบ่ายหากพบร่มไม้ริมทาง ท่านก็หยุดพักนั่งสมาธิภาวนาอย่างสงบ ท่ามกลางเสียงแมลงกลางป่า และกลิ่นดินที่เปียกชื้นจากหยาดฝนเก่า บางคืนหลวงปู่จำวัดใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่า ด้วยเพียงกลดผืนเดียวคลุมกาย เสียงสัตว์กลางคืน ไม่อาจรบกวนจิตที่ตั้งมั่นของท่านได้ บางคราวเมื่อฝนตกหนักและลมแรง ท่านได้รับการอุปการะจากชาวบ้าน ผู้มีจิตศรัทธาให้จำวัดในเพิงไม้เรียบง่ายหลังนา มีข้าวต้มร้อนๆ และคำถามซื่อๆว่า พระคุณเจ้าไม่กลัวผีบ่ ท่านเพียงยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า ใจที่ฝึกดีแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหวต่อผีหรือลมพายุ เมื่อเข้าสู่เขตจังหวัดสกลนคร เส้นทางเริ่มเปลี่ยนเป็นทางขึ้นเขา และป่าไม้หนาทึบ ท่านมุ่งหน้าเข้าสู่แนวเทือกเขาภูพาน เส้นทางของพระกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นที่เคยผ่านมาก่อนหน้านี้ กลิ่นหญ้าเปียกน้ำกลิ่นดินใหม่หลังฝน ทำให้ท่านรู้สึก เหมือนกำลังกลับคืนสู่อ้อมกอด ของธรรมชาติแท้จริง กระทั่งย่างเข้าเดือนแปด ฤดูฝนชุกเส้นทางเข้าสู่อำเภอหลวง เต็มไปด้วยโคลนหนืดและหมอกหนาแน่น ป่าทึบจนแสงแดดส่องไม่ถึงพื้น ราวกับว่าโลกภายนอก ถูกปิดกั้นไว้มีเพียงเสียงน้ำหยด เสียงฝีเท้าตัวเอง และเสียงใจที่เต้นสม่ำเสมอเท่านั้น แต่หลวงปู่ทองกลับรู้สึกสงบยิ่งขึ้น ยิ่งฝนตกหนักยิ่งมืดมัว ยิ่งเหนื่อยล้ากายอาจทุกข์ แต่ใจกลับโปร่งใสไม่มีความกลัว ไม่มีความลังเล เมื่อใจไม่หนี ป่าจะลึกเพียงใด ก็เป็นเพียงทางผ่าน หลวงปู่ทอง และนั่นคือจุดเริ่มต้น ของการธุดงค์เข้าสู่ดินแดนลี้ลับ ของดงหลวง ที่ซึ่งท่านมิได้เพียงเดินเข้าสู่ผืนป่า แต่เป็นการเดินเข้าสู่ ภายในของตนเองอย่างลึกที่สุด ค่ำนั้นป่าเงียบผิดปกติ ไม่มีแม้เสียงแมลงเสียงนกราตรี หรือสายลมต้องใบไม้ มีเพียงแสงจันทร์เลือนลาง ที่สะท้อนผิวหินทราย ที่แห้งแตกราวพื้นพิธีโบราณ หลวงปู่ทองปักกลดริมตาเขา หลุมหินลึกลับบนลานหินที่ไม่มีใครอธิบายได้ และชาวบ้านไม่กล้าย่างกรายยามค่ำคืน ท่านนั่งขัดสมาธิภายใต้กลด กลางห้วงความเงียบสงัด ที่หนาแน่นเกินธรรมชาติ ดวงจิตตั้งมั่นเพ่งภาวนา ไม่หวั่นไหวแม้รอบข้างมืดสนิท ท่านท่องในใจเบาๆ พุทโธ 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 แล้วจู่ๆสายลมแรงพัดมาเสียดเสี้ยว ใบไม้แห้งหมุนวนกลางลานหินดังซาซา ตามมาด้วยเสียงหวีดร้องโหยหวน จากทุกทิศทาง ไม่ใช่เสียงมนุษย์ ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงทุกข์ทรมานแหลมสูง สั่นสะท้านเข้าไปในอก เสียงนั้นเหมือนมาจากหลายชีวิต ที่ตายทั้งเป็น กรีดร้องผ่านกาลเวลา เสียงฝีเท้าบางอย่างก็ดังขึ้น คล้ายสัตว์ป่าเดินวนรอบกลด แต่อย่างแปลกคือ ไม่มีเงาไม่มีรูปร่างใดปรากฏ แม้กระทั่งเงาวูบในแสงจันทร์ ราวกับสิ่งนั้นมีเพียงเสียงแต่ไร้ตัวตน แต่หลวงปู่ทอง หาได้เปิดตามองหรือหลบหนีไม่ ท่านนั่งนิ่งไม่กระดิก มั่นในสติจิตปล่อยวาง ไม่หวาดไม่ไหว สัพเพ สัตตา อเวราโนนตุ สัพเพ สัตตา อภยาปัชชาโนนตุ บทแผ่เมตตาถูกสวดซ้ำๆ สม่ำเสมอ ดังเสียงสวดในวัดที่อยู่เหนือความกลัว เหนือความตาย กลายเป็นกระแสคลื่นแห่งแสงบางอย่าง ที่ไหลไปทั่วลานหินอาถรรพ์นั้น เมื่อเข้าสู่เวลาประมาณตี 3โลกยังคงมืดสนิท ทว่าเบื้องหน้าหลวงปู่ปรากฏ แสงเรืองรองสีเหลืองนวลลอยอยู่เหนือพื้นราวควันตะเกียงโบราณ ไม่มีเปลวไม่มีไส้ตะเกียง แต่เป็นแสงแห่งจิตวิญญาณ ในแสงนั้นค่อยๆปรากฏร่างหญิงสาว ผมยาวถึงเอวสวมผ้าขาวซีด ร่างบางจนเกือบโปร่งแสง ยืนพนมมือกลางอากาศ น้ำตานองสองแก้ม ใบหน้าปนทุกข์และหวัง เธอกล่าวกับท่านเบาๆ แต่ชัดเจนราวเสียงสะท้อนในใจ ข้าถูกสาปให้เฝ้าที่นี่มานานนับร้อยปี รอผู้มีธรรมมาโปรด เบื้องหลังเธอ ปรากฏเงาอีกหลายเงาอย่างเงียบงัน บ้างเป็นชายชรา บ้างเป็นหญิงสาว บ้างเป็นเด็กเล็กในชุดพื้นเมืองโบราณที่ขาดรุ่งริ่ง บางคนมีตาววร บางคนดูหมิ่นนง บางคนหมอบคลาน ล้วนเหมือนติดอยู่ในห้วงกรรม ที่ยากจะหลุดพ้น หลวงปู่มิได้พูดจาใด ท่านเพียงปิดเปลือกตา ตั้งจิตแน่วแน่เข้าสมาธิภาวนาลึก ลึกกว่าทุกคราวที่ผ่านมา ราวกับใช้ใจสัมผัสเงาเหล่านั้นแทนการมอง ท่านระลึกถึงครูบาอาจารย์ คำสอนของพระอาจารย์คงที่ว่า ผู้มีจิตสงบ ย่อมเป็นดั่งประทีปส่องทางแม้ในแดนนรก แล้วท่านแผ่เมตตาด้วยจิตแน่วแน่ที่สุด ขอวิญญาณทั้งหลาย ที่ยังยึดติด ยังคงหลงในความทุกข์ จงได้สละคืนความโกรธ ความกลัวความหลง จงวางบ่วงกรรม และไปสู่ภพภูมิที่ดี ทันใดนั้นเงาทั้งหลายค่อยๆ เลือนหายไปพร้อมแสงดวงหนึ่งในนั้น หญิงสาวนุ่งขาว โค้งคำนับด้วยน้ำตายินดีแล้วค่อยๆ จางไปกับสายหมอก ลานหินตาเขา กลับคืนสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง แต่คราวนี้เงียบแบบสงบ เย็นและเบาสบาย รุ่งเช้า แสงแรกของวัน ทอดผ่านยอดไม้สูงในดงหลวง ส่องกระทบลานหินตาเขา ที่เมื่อคืนยังเต็มไปด้วยเงาแห่งความทุกข์ และเสียงคร่ำครวญไร้ตัวตน ทว่าเช้านี้กลับสงบอย่างประหลาด ราวกับป่าทั้งผืนถอนหายใจโล่งเบาๆ หลวงปู่ทองลืมตาอย่างช้าๆ หลังเข้าสมาธิยาวตลอดทั้งคืน ท่านรับรู้ถึงความเงียบ แบบที่ต่างไปจากคืนก่อน ไม่ใช่ความเงียบอันตราย หากแต่เป็นความนิ่งของจิตที่ได้รับการปลดปล่อย บรรยากาศรอบตัวเรากลับเปลี่ยนไป ผิวหินที่เคยหม่นมัวกลับดูสะอาดสดใส ใบไม้ที่เคยแน่นิ่ง กลับไหวเอนตามลมเช้าอย่างอ่อนโยน แต่ยังไม่จบ เมื่อท่านลุกขึ้นเพื่อเตรียมตัวออกบิณฑบาตเหลือบตาไปทางต้นไทรใหญ่ใกล้ตาเขา ท่านเห็นบางสิ่งปรากฏอยู่ตรงโคนต้นไม้ เงาดำรูปร่างบิดเบี้ยวผอมโซ คลานสั่นเครือเหมือนหมอกควัน มันมิได้ก้าวเข้ามา แต่ยืนอยู่ริมขอบเขตแห่งเมตตา ที่ท่านแผ่ไว้เมื่อคืน ราวกับถูกตรึงไว้ด้วยพลังบางอย่าง สิ่งนั้นไม่เหมือนเงาวิญญาณที่ปรากฏเมื่อคืน มันหนักแน่นกว่า น่ากลัวกว่า เป็นดวงจิตที่ยึดมั่นในโทสะราคะ และความแค้นอย่างเหนียวแน่น ราวปีศาจที่ไม่ยอมตายไม่ยอมไป หลวงปู่ไม่หลบไม่ถอย ไม่เพ่งมองด้วยความกลัว ท่านเพียงยืนสงบแล้วนั่งลงใต้ต้นไม้ทันที พร้อมสวดมนต์พระปริตรบทใหญ่ ยะโตหังภคินิ อริยะยังฐานังอาปัจฉิ เสียงสวดทุ้มต่ำค่อยๆก้องไปทั่วป่า ราวระฆังเก่าดังกระทบหุบเขา เงาดำนั้นเริ่มสั่นไหว เปล่งเสียงครวญคราง ทรมานเหมือนถูกเผาโดยแสงภายในตนเอง หลวงปู่จึงตั้งจิตเข้าสมาธิขั้นสูงสุด ใช้จิตแห่งเมตตา ที่มั่นคงไร้ขอบเขต โอบคลุมวิญญาณร้ายที่ยังคงยึดติด เสมือนเปิดประตูให้สิ่งนั้นได้เห็นความจริง วิญญาณทั้งหลาย ที่ยังคล้องอยู่ด้วยโทสะ จงรู้เถิดว่าไม่มีไฟใดร้อนเท่าไฟใจ ไม่มีน้ำใดดับไฟใจได้ นอกจากเมตตา หากยังไม่วาง เจ้าก็จะทุกข์ไม่สิ้นสุด ขณะนั้น เงาดำนั้นค่อยๆ เปลี่ยนสีจากดำสนิทเป็นหม่นเทา เริ่มโปร่งใส และสลายไปกับลมเช้าทีละน้อย เหมือนหมอกที่โดนแสงอาทิตย์ไล่จาง จากนั้นเกิด เสียงเหมือนระฆังดังกังวานจากที่ไกลโพ้น แล้วป่าเงียบสนิทอีกครั้ง แต่คราวนี้เงียบอย่างสงบเย็น ร่มเย็นอย่างแท้จริง หลวงปู่ลุกขึ้นพนมมือหันหน้าสู่ทิศตะวันออก กล่าวเบาๆว่า การพ้นทุกข์มิใช่การหนี แต่คือการเห็นและวาง ท่านเก็บกลด เก็บบาตรพร้อมกับจิตที่เบากว่าเดิม ท่านรู้ดีว่าวิญญาณทั้งหลาย ได้ไปสู่ทางของตนแล้ว ไม่ต้องติดอยู่ที่นี่อีกต่อไป และนั่นคือการปลดปล่อย ไม่ใช่ด้วยเวทมนต์ ไม่ใช่ด้วยฤทธิ์อำนาจ แต่ด้วยพลังของจิตที่บริสุทธิ์ และเมตตาที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆ หลังค่ำคืนอันยาวนาน ที่หลวงปู่ทองได้แผ่เมตตา และปลดปล่อยวิญญาณผู้ทุกข์จากบ่วงกรรมกลางตาเขา เสียงหวีดร้องที่เคยได้ยินในยามค่ำคืน ก็เงียบหายไปป่าที่เคยอึมครึมหนักอึ้ง กลับมีเสียงนกป่าร้องรับอรุณ สายหมอกเช้านั้นบางเบา เย็นสดชื่นราวธรรมชาติกำลังถอนหายใจด้วยความโล่งเบา หมู่บ้านเล็กๆที่เชิงดงหลวง บ้านห้วยบางซึ่งแต่เดิมตกอยู่ในเงามืดของความกลัวมาเนิ่นนาน เริ่มเห็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง ยามเช้าของวันใหม่ ชาวบ้านคนหนึ่งลืมตาตื่นขึ้นกลางเสียงไก่ขัน แล้วพบว่าตนนอนเต็มอิ่มไร้ฝันร้ายเป็นครั้งแรก ในรอบหลายเดือน เด็กๆที่เคยตื่นมาร้องไห้กลางดึก เพราะฝันประหลาดหรือบ่นว่า มีคนมองจากป่า วันนี้กลับวิ่งเล่นริมลานดินหน้าเรือน อย่างเบิกบาน แม่เฒ่าคนหนึ่งซึ่งเคยได้ยินเสียงกลองเพลดังขึ้นกลางป่าทุกคืนบอกกับหลานว่า เมื่อคืนเงียบดีแท้ เหมือนตอนข้ายังสาวอยู่ ไม่มีอะไรเลย ฟ้ากระใส พระในวัดที่เคยสวดมนต์กลางดึกเพื่อป้องภัย ก็หันมายิ้มเมื่อเห็นฝูงชาวบ้านนำข้าวปลาอาหารมาถวายกันเต็มศาลา ใบหน้าทุกคนดูผ่องใส เหมือนมีบางสิ่งในใจเบาไปโดยไม่รู้ตัว เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่เคยไม่ศรัทธาเรื่องผีและกรรม กลับนั่งพนมมือแน่น ขณะกราบหลวงปู่พร้อมกล่าวเบาๆ ว่า หลวงปู่ ผมไม่เคยเชื่ออะไรพวกนี้เลยครับ แต่เมื่อคืน ผมฝันว่ามีผู้หญิงชุดขาวมายิ้มให้ แล้วบอกว่าข้าจะไปแล้ว หลวงปู่เพียงยิ้มอย่างสงบ ไม่กล่าวว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะท่านรู้ว่า การปลดปล่อยไม่ต้องการคำอธิบาย บรรยากาศในหมู่บ้านเปลี่ยนไปทีละน้อย ผู้คนเริ่มลงแขกเกี่ยวข้าว เริ่มสวดมนต์ก่อนนอน พูดดีต่อกันมากขึ้น เสมือนพลังงานลึกลับที่เคยครอบงำหมู่บ้าน ได้สลายไปและสิ่งที่เหลืออยู่ คือ ความเมตตาที่ยังอบอวล บางคนยังไม่รู้ว่าเหตุใด หมู่บ้านจึงเปลี่ยนไป แต่หลายคนกระซิบกันว่า เป็นเพราะหลวงปู่นั่นแหละ คืนที่ท่านขึ้นไปบนตาเขา คงได้โปรดวิญญาณแล้ว หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทางจิตวิญญาณ หลวงปู่ทองได้พำนักอยู่ ณ วัดชายป่าชั่วคราวอีกไม่กี่วัน ชาวบ้านแวะเวียนมากราบกรวดน้ำ บางคนร้องให้โล่งใจ บ้างมาฟังธรรม บ้างแค่ยกมือไหว้เงียบๆ โดยไม่รู้จะพูดอะไร ค่ำวันหนึ่ง ท่านได้นั่งสนทนาธรรม ใต้ต้นโพกับกลุ่มชาวบ้านที่มานั่งรอ ท่ามกลางแสงตะเกียงวูบไหว และเสียงแมลงกลางคืน ที่เงียบสนิทไปพักใหญ่ ท่านกล่าวด้วยเสียงเรียบสงบ คนเราไม่ต่างจากใบไม้ที่ปลิวไปตามลม ถ้าจิตไม่มั่น ใบก็จะปลิวตามอารมณ์ แต่ถ้ารู้ลมรู้ใจ ใบไม้นั้นก็จะร่วงอย่างสงบ วิญญาณทั้งหลายที่ติดอยู่ ไม่ใช่เพราะโลก แต่เพราะใจเขาเองยังไม่ปล่อย ชาวบ้านเงียบ มีแต่เสียงหายใจ และเสียงลมเบาๆที่ลาดมาตามแนวป่า หลวงปู่กล่าวต่อ ทุกข์เกิดจากความยึด ยึดดียึดชั่ว ยึดรักยึดแค้น ยึดตัวตน แม้ตายแล้วก็ยังยึดอยู่ไม่รู้ตัว จึงหลงวนเวียนอยู่เช่นนั้น ไม่รู้จักคำว่าพอ ไม่ใช่วิญญาณเท่านั้นที่หลง คนเป็นก็หลงไม่ต่างกัน ท่านเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนกล่าวอีกประโยคที่ทำให้ผู้ฟังนิ่งอึ้ง การปล่อยวางไม่ใช่การแพ้ แต่คือการเลือกไม่ยึดในสิ่งที่ไร้สาระ เมื่อไม่ยึด ใจก็เบา เมื่อใจเบาโอทุกข์ก็ไม่มีที่เกาะ เมื่อไม่มีที่เกาะ กรรมนั้นก็หมดทางอยู่ หญิงชราคนหนึ่งยกมือไหว้น้ำตาคลอ เธอเคยฝันร้ายทุกคืนตั้งแต่สามีตาย แต่วันนี้กลับรู้สึกเหมือนปลดของหนักจากอก เธอกระซิบเบาๆกับลูกหลานว่า ข้าเข้าใจแล้ว ที่ต้องวาง ไม่ใช่แค่เขา แต่ใจของเราต่างหาก ก่อนจะออกเดินธุดงค์ต่อ หลวงปู่ได้เขียนคติธรรมสั้นๆ ไว้บนแผ่นไม้ใต้ศาลาเก่า ใจที่ไม่แบก คือใจที่เบา ใจที่เบา คือใจที่พร้อมปลดปล่อย ผู้ที่ปลดปล่อยได้ คือผู้ไม่ต้องรอความรอดจากใคร และท่านก็ออกเดินไปตามทางเดิม เส้นทางวิเวกที่มีเพียงบาตรกลด หนังสือธรรมะและจิตอันบริสุทธิ์ เรื่องเล่าจบลงแล้ว ขอความเมตตาท่านผู้ฟัง กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง และท่านจะไม่พลาดเรื่องเล่า และตำนานพื้นบ้านใหม่ๆ เอวังด้วยประการฉะนี้